สวัสดีครับ ตัวนี้รถไถพรวนดินมิตซูบิชินะครับ เอ็ม เอ็ม ห้าสิบห้า นะครับ เครื่อง ห้าจุดห้า แรง ตัวนี้ สภาพสวยครับ โรตารี่นี่สามารถถอดลากอะไรได้นะครับ ตัวนี้หางเราไปลากอะไรก็ได้นะครับ มิตซูสวยๆเลย ตัวนี้ พร้อมใช้งาน แฮนด์สามารถสวิงได้ ตัวนี้ ล้อเหล็กนะครับ ล้อเป็นล้อแบบว่าตะกุยดินนะครับ ไดหญ้าได้ หลายๆอย่าง เกียร์มี มีหลายเกียร์นะครับ นี่ มีหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะ ว่างได้ นี่ครับ เกียร์อยู่นี่นะครับ อันนี้มี low high นะครับ low high ได้ ตัวนี้น่าจะเป็น low high low high เครื่องหรือเปล่า ไม่รู้นะ ตัวนี้ เนี่ย low high low high ไอ เกียร์หรือเปล่าไม่รู้นะ ช้าเร็ว